ต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยผมไปประเทศสิงคโปร์นะครับเพื่อไปดูเกมระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับลิเวอร์พูลครับที่จัดแข่งขันที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ครับต้องบอกได้เลยนะครับว่านี่เป็นสนามที่ทำให้ผมเนี่ยตะลึงครับเพราะว่ามีมาตรฐานเดียวกับสนามของทีมดังๆในยุโรปเลยครับและก็น่าจะเป็นสนามที่ดีที่สุดในอาเซียนด้วยผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าสนามแห่งนี้เนี่ยมันสุดยอดขนาดไหนครับข้อแรกก็คือรถเนี่ยไม่ติดเลยนะครับการจราจรเนี่ยทำได้ flow มากๆขนาดเป็นวันแข่งนะครับมีการทำจุด pick up ส่งคนขึ้นลงใต้สนามแข่งขันจากนั้นเนี่ยคนขับก็ขับวนออกไปในถนนใหญ่ได้ทันทีครับทุกอย่างง่ายหมด flow หมดรถไม่ติดนะครับข้อ2เนี่ยคือระบบขนส่งมวลชนถือว่าสุดยอดมากครับขนาดสนามเนี่ยจุได้ 55,000 คนแต่การระบายคนเข้าออกทำได้เร็วมากนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินครับอยู่ติดสนามเลยซึ่งพอลงจากรถไฟปั๊บเนี่ยก็โผล่มาที่สนามกีฬาแห่งชาติทันทีในวันแข่งขันเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยจะมีขบวนมากกว่าปกตินะครับคือรถไฟจะมาทุกๆ2นาทีสามารถรับส่งผู้คนได้อย่างรวดเร็วและไม่ใช่แค่สถานีที่ชื่อว่า stadium เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเดินไปอีกนิดนึงจะมีสถานีชื่อว่าเกลังครับก็สามารถขึ้นจากจุดนั้นได้เช่นกันและตามแผนต่อไปคือในปี 2024 จะสร้างอีกหนึ่งสถานีครับชื่อว่าตันจงรูครับเพื่อให้มีสถานีรถไฟฟ้า 3 แห่งอยู่ล้อมรอบสนามนะครับซึ่งเมื่อออกแบบการเดินทางไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยประชาชนก็รู้ว่าจะเดินทางไปยังไงกลับยังไงการเดินทางง่ายดายมากๆครับข้อ3เนี่ยสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์สามารถเปิดปิดหลังคาได้นะครับคือสิงคโปร์เนี่ยคล้ายกับไทยก็คือมีฤดูฝนนะครับซึ่งเมื่อไหร่ที่ฝนตกเนี่ยเวลาแข่งกีฬาก็ยากลำบากใช่ไหมครับเพราะว่าสนามหญ้าต้องหาทางระบายน้ำหรือถ้าเกิดมีคอนเสิร์ตก็ยากเหมือนกันนะครับต้องหาผ้ามาคลุมเครื่องดนตรีคลุมฉากไม่ให้เปียกเสียหายดังนั้นเนี่ยการสร้างหลังคาเปิดปิดได้ในสนามจึงตอบโจทย์ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันทำให้สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้ง 12 เดือนอีเวนต์ต่างๆก็กล้ามาจัดเพราะการันตีได้ว่าจะจัดงานได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดวันไหนอากาศแจ่มใสอยากให้มีแดดก็เปิดหลังคาแต่ถ้าเกิดฝนตกกระทันหันก็ปิดหลังคาได้ให้ประกบกันให้สนิทนะครับโดยจะใช้เวลาเปิดปิดแค่ 25 นาทีเท่านั้นครับข้อ4เนี่ยก็คือมีหลังคาครบทุกสแตนนะครับโดยแฟนกีฬาหรือแฟนคอนเสิร์ตเนี่ยเวลาดูอีเวนต์ไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะเปียกฝนดังนั้นการออกแบบของสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์จึงใส่ใจว่าทุกที่นั่งจะมีหลังคารองรับเสมอนะครับไม่จำเป็นต้องดูบอลพร้อมกับใส่เสื้อกันฝนแบบราชมังก็ได้นะครับข้อ5เนี่ยคือภายในสนามเนี่ยสามารถเดินได้รอบทิศคือที่ราชมังเนี่ยถ้าเกิดนึกภาพตามเนี่ยเวลาเราเข้าสนามแล้วใช่ไหมครับสมมุติว่าอยู่สแตนทิศเหนือเนี่ยคุณก็ต้องเข้าประตูฝั่งทิศเหนืออย่างเดียวนะครับเพราะว่าไม่เชื่อมกับสแตนฝั่งอื่นแต่ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เนี่ยเขาออกแบบเป็นวงกลมนะครับหมายถึงว่าคุณจะเข้าประตู gate ไหนก็ได้ครับจะสามารถเดินวนอ้อมไปที่นั่งของคุณได้เลยสะดวกสบายมากๆครับผู้คนก็จะไม่ยืนอออยู่กับประตูใดประตูหนึ่งนะครับข้อ6เนี่ยก็คือมีร้านอาหารขายทุกจุดเลยครับซื้อได้ง่ายและรวดเร็วครับในสนามเนี่ยมีบูธประจำอย่างพวกพิซซ่าฮัทหรือว่าร้านเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็มีจุดขายน้ำเยอะมากขนาดเกมลิเวอร์พูลเจอบาเยิร์นเนี่ยคนดูประมาณ 50,000 แต่ว่าการต่อคิวซื้ออาหารและน้ำทำได้อย่างรวดเร็วนะครับข้อ 7 คือเรื่องของห้องน้ำที่สะอาดนะครับมีห้องน้ำทุกจุดใน stadium ไม่ต้องแย่งชิงกันไปปัสสาวะนะครับและก็มีคนคอยทำความสะอาดทุกห้องที่ถือเป็นเรื่อง basic แล้วก็ไม่ได้แปลกนะครับแต่ถ้าเกิดใครเคยมาดูกีฬาที่ราชมังเนี่ยต้องยอมรับว่ามันแตกต่างเพราะว่าที่ราชมังเนี่ยจะมีจุดบริการน้อยแล้วก็ยังมีความสะอาดไม่เท่านะครับข้อ8ครับเรื่องของระบบแสงสีเสียงถือว่าสมบูรณ์แบบครับที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เนี่ยเวลายิงเข้าใช่ไหมครับก็จะมีลูกเล่นคำว่า goal ครับ GOAL ตัวใหญ่ๆบนหลังคาสนามและก็ด้านซ้ายขวาเนี่ยก็มี จอ big screen นะครับสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับในสนามก็มีจอโปรเจคเตอร์ LED วิ่งสวยๆไว้โชว์โฆษณาครับต่อกันที่ข้อ 9 นะครับก็คือระบบระบายน้ำเนี่ยทำได้ดีไม่มีน้ำขังนะครับคือในเกมลิเวอร์พูลเจอบาเยิร์นเนี่ยผมก็ไม่ได้เห็นนะครับว่าการระบายน้ำเขาดีแค่ไหนเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับแต่ว่าผมก็ไปถามนักข่าวสิงคโปร์ว่าถ้าเกิดฝนตกมาเนี่ยกลัวหรือเปล่าว่าน้ำจะขัง ซึ่งนักข่าวสิงคโปร์เนี่ยอธิบายนะครับว่าตอนสร้างสนามเนี่ยรัฐบาลได้ import ระบบการระบายน้ำจากประเทศเยอรมันที่ชื่อว่า Osma Drain ครับซึ่งเป็นบริษัทที่ทำสนามให้สโมสรบุนเดสลีกาและสนามนัดชิงฟุตบอลโลกที่กาตาร์นะครับดังนั้นต่อให้ฝนตกมาก็ไม่กลัวนะครับปิดท้ายที่ข้อ 10 นะครับก็คือสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เนี่ยมี facility รอบสนามที่สมบูรณ์มากครับคือใต้สนามของเขาเนี่ยจะมีห้างครับที่ชื่อว่าเกลังเวฟด้านในเนี่ยมีร้านอาหารมากมายทั้งราเมงซูชิอาหารฝรั่งอาหารสิงคโปร์บาร์เหล้าและก็สามารถเป็นจุดนั่งรอเพื่อนได้เลยนะครับสมมุติว่าลงจากรถไฟใต้ดินมาแล้วยังไม่เข้าสนามเนี่ยแล้วฝนเกิดตกหนักขึ้นมานะครับคุณก็สามารถหลบมาอยู่ในห้างเกลังเวฟได้สบายๆเพราะว่ามันเชื่อมกับสนามบอลนะครับและในเกลังเวฟเนี่ยก็ติดแอร์ทั้งหมดนะครับคือสมมติว่าคนอยากมาดูคอนเสิร์ตใช่ไหมครับบางทีเขาแต่งหน้าแต่งตาสวยมาแล้วเนี่ยก็มาหลบตรงนี้ได้ครับไม่ต้องไปตากแดดให้มันหน้ามันให้เหงื่อออกด้านในเกลังเวฟเนี่ยมีร้านหลายรูปแบบครับเช่นร้านเสริมสวยคุณผู้หญิงที่รอแฟนดูบอลเนี่ยแล้วสมมติว่าไม่อยากดูด้วยกันก็สามารถเข้ามาทำผมสระผมรอก็ได้ครับหรือว่ามีโซนของเล่นเด็กให้เด็กๆเล่นรอคือออกแบบไว้แล้วทุกๆอย่างครับบทสรุปก็คือข้อดีของสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เนี่ยพูดเป็นวันก็ไม่หมดนะครับโดยสนามกีฬาแห่งนี้เนี่ยได้นำเข้าครับวัตถุดิบจำนวนมากจากต่างประเทศทำให้ตอนก่อสร้างเนี่ยสนามมีมูลค่าพุ่งไปสูงถึง 48,000 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าแพงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคิดถึงประโยชน์การใช้สอยการมีสนามเกรด A ให้คนในประเทศได้ใช้งานทุกอีเวนต์มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของรัฐบาลสิงคโปร์แล้วก็เป็นได้ครับ